งานวันนี้นะคะแฟนคลับมารอพบมากมาย
ครับวันนี้เปิด Food Villa ครับเป็นเฟสแรกนะครับต้อนรับตรุษจีนเลยครับก็ดูจาก ชุดแล้วก็รู้เลยว่าผมนี่จีนแต๊ะๆเลยครับผม
เป็นไงได้ไปช็อปไหมวันนี้ได้ไปเดินช็อปหรือยัง
มาถึงยังไม่ได้เข้าไปดูเลยครับแต่ว่าดูจากบนเวทีเข้าไปข้างในเนี่ยคือใหญ่มากแล้วก็เหมือนกับว่า คงมีทุกอย่างครบอ่ะมีของกินที่อร่อยเยอะมากแล้วแบบตอนนี้คือช่วงราชพฤกษ์นี่คือแบบ โอ้โหพัฒนาไปไกลมากอ่ะเจริญเหมือนในเมืองเลยอ่ะนะหมู่บ้านก็เยอะแล้วก็ ห้างสรรพสินค้า food court ต่างๆ community mall อะไรเงี้ยก็จะแบบเยอะอะไรเงี้ยก็ถือว่าดีครับก็ ตอบโจทย์ที่มีหมู่บ้านเยอะก็เหมือนกับว่าเจริญไปเรื่อยๆอ่ะแล้วก็แบบแถวๆนี้ก็แบบ มันก็ไม่อยู่ในเมืองมากอ่ะเนาะมันก็น่าอยู่กว่า
วันนี้เอาเพลงมาฝากแฟนๆที่มาช้อปปิ้งที่ตลาดด้วย
เพลงเดิมๆครับผม ก็ กำลังหาเพลงใหม่อยู่ครับก็เป็นเพลงที่เราร้องเราชอบร้องไงเพลงแค่คุณแล้วก็ เธอทั้งนั้นใช่ไหมครับก็เป็นเพลงที่แบบ แต่ว่าก็ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเนี่ยกำลังจะ ทำ backing track ใหม่แล้วแต่ว่า เพลงสมัยนี้มันเป็นนะมันไม่ค่อยมีเพราะๆมันหายากอ่ะ
เห็นช่วงนี้แบบถ่ายอีเวนต์ถ่ายละครเยอะอะค่ะพี่เวีย
มากผมเร่งถ่ายเรื่อง Peuan Paeng กับปุ๊กลุกแล้วก็ยุ้ยใช่ไหมครับเพราะว่ามันจะ on air ช่วงเดือนปลายเมษาต้นพฤษภาแล้วเนี่ย ส่วนอีกเรื่องนึงเนี่ย Morrasoom Sawat เนี่ย ก็จะออกต่อหลังจาก Peuan Paeng จบเลยอะไรเงี้ย แล้วตอนนี้ละครอีก2เรื่องก็มาจ่ออีกแล้วอ่ะโอ้โห มาฮอตตอนแก่นะเนี่ย
แต่อีเวนต์ก็มีติดต่อเข้ามาใช่ไหมคะพี่เวีย
ไปนะครับ
แต่อีเวนต์ก็มีติดต่อเข้ามา
มีครับก็ปกติแล้ว ผมทำงาน6วัน ละครอ่ะแล้วก็วันเสาร์อะไรก็จะรับงานอีเวนต์อะไรเงี้ย
พี่กับเรื่อง Peuan Paeng ก็มีปล่อยรูปออกมาคนบอกว่าอยากดูมาก
ครับมันก็เป็นละครที่น่าดูนะครับถ้าใครชอบแนวละครเกี่ยวกับพวก
พีเรียด
ความรักพีเรียดหน่อยอะไรเงี้ยยุค สมัยยุคก่อนๆขวัญเรียมนิดๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีละครพีเรียดเป็นรักสามเศร้า ถอดเสื้อขี่ควาย
พี่ถ่ายละคร7 วันเลยเหรอคะ
ถอดเสื้อถอดไม่มีซิกแพคด้วย
ต้องฟิตยังไงบ้าง
ก็ เขาบอกว่าคนไทยสมัยก่อนคือกำยำล่ำสันก็จริงแต่คงไม่ใช่เป็นหุ่นแบบนักเพาะกายอะไรเงี้ยก็แค่แบบตัวใหญ่ก็พอแล้วไม่ต้องถึงขั้นแบบ มีซิกแพคอะไรมากมายอะไรเงี้ยแต่ว่าขอแค่แบบ ไหล่แขนอะไรเงี้ยใหญ่เพราะว่ามันต้องใช้งานแบบ ใช่ไหมขี่ควายเกี่ยวข้าวอะไรเงี้ยดำนาอะไรเงี้ย
คนจะโฟกัส
ก็ประมาณนึงครับแล้วก็ดำมากตอนเนี้ย
พี่ถ่ายละคร7 วันเลยเหรอ
ทั้งลงตัวด้วยคือม็อกเราทาตัวให้ดำอ่ะ เพราะนมขาวไง นึกออกไหมแต่หน้าดำอะไรเงี้ยต้องทาลงทาตัวทาอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเราเก่งไหมคนโฟกัสเรื่องหุ่นอะไรเงี้ย
ชิล ไม่ซีเรียสเพราะว่า มันไม่ต้องหุ่นดีมาก พอดีเขาตีโจทย์มาให้แล้วเราก็เลยรอดไงฮะ
คือเราก็มั่นใจในหุ่นของเราด้วยเนาะ
ก็ประมาณนึงนะก็พอได้
อย่างท่าขี่ควาย
ตอนนี้ถ่ายได้มัน 25% เองไม่รีบครับเพราะว่า มันยังไม่เร่งเท่าไหร่แล้วก็บทก็เริ่มมาแล้วครับได้ดูแน่นอนปีนี้
ทำเรื่องล่าสุดที่ไปเดินสาย
อันนี้คือถ่ายละคร
แจกเสื้อกันหนาว
Warm Hug ครับ Warm Hug by Weir เนี่ยมันจะเป็น กิจกรรมของผมกับแฟนคลับเป็นปีที่2แล้วที่เราจะมีตัวแทน ของเราในแต่ละจังหวัดที่เป็นจังหวัดที่อยู่ห่างไกลแล้วก็เป็น มีภัยหนาวอะไรเงี้ย เราก็จะทำเสื้อกันหนาวโดยที่ เราก็จะมีแฟนคลับแล้วก็คนที่สนใจ ร่วมทำบุญโดยการบริจาคเงินเข้ามาแล้วเราก็จะเอาเงินส่วนเนี้ย ไปซื้อเสื้อกันหนาวแล้วก็ทำเสื้อกันหนาวแล้วก็เอาไปบริจาคกับเด็กตามโรงเรียนต่างๆที่อยู่บนเขาอยู่บนดอยที่อากาศหนาวอะไรเงี้ยครับ
ล่าสุดนี้ไปไหนมาคะพี่เวีย
ตอนนี้ไปมากี่จังหวัดไปมากี่จังหวัดแล้วคะ
โอ้ผมไปมาที่เดียวแต่ว่า คนที่เขาอยู่ในตามแต่ละจังหวัดเนี่ยเขาไปกันหมดแล้วอ่ะก็ตอนนี้เกือบครบแล้วครับนี่ล่าสุดเพิ่งลงไปเมื่อตอนเย็นนี่เองก็คือเป็นอีกที่ที่น่าจะที่สุดท้ายแล้วครับ
เพราะเป็น
โอ้เด็กๆผมว่าโตขึ้นก็ยังจำผมอยู่อ่ะเพราะมันใส่เสื้อแล้วแบบ มันมีชื่อเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ผมว่าก็ดีนะครับถือว่ามันทำบุญแล้วมันได้แบบได้เห็นจริงๆเนาะ
ความรู้สึกเราล่ะความรู้สึกเราที่เห็นแบบน้องๆดีใจ
ผมดีมากอะรู้สึกดีมากตั้งแต่ตอนที่ผมไปเขาช้างเผือกอะ ที่ผมลงอินสตาแกรมไปที่ผมไปแจกเสื้อกันหนาวอะโอ้โหเด็กๆแบบ ดีใจมากครับแล้วมันหนาวจริงๆอะแล้วก็เฮ้ยแล้วเสื้อผมไม่ได้แบบกะโหลกกะลานะคือมันอุ่นมันอุ่นจริงอะแล้วแบบ เราก็ลงทุนว่า ก็เป็นเงินทำบุญของแฟนคลับเราก็ไม่ได้หักอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็เอาไปทำ
จะมีโครงการอะไรใหม่ไหมคะ
ก็มีไอ้ Warm Hug นี่มีทุกปีอยู่แล้วครับ ก็เดี๋ยวปีหน้าก็เป็นปีที่3ใช่ไหม ถ้าใครอยากทำบุญก็บอกนะครับ
พี่เวียคะคนมองเป็นพระเอกใจบุญแล้วค่ะตอนนี้พระเอกใจบุญพระเอกใจบุญ
ฮะ จริงๆก็อยากทำบุญเยอะๆครับเพราะว่าจริงๆแล้วอาชีพพวกเราเนี่ยถือว่าเรา คงมีบุญมาจากชาติที่แล้วเนาะ เราถึงมีโอกาสได้มีชื่อเสียงแล้วก็มีรายได้มีอะไรอย่างเงี้ย ก็พยายามทำบุญ
เรียกว่าตั้งใจทำ
ต่อไปเยอะ
รู้สึกยังไงบ้างคะมีคนให้เราแบบว่าฉายาปิดทองหลังพระเพราะว่าเมื่อก่อนเราเป็นคนดูแบบผู้ชายลุกปาร์ตี้
ๆก็จริงๆก็ยังมีลูกปาร์ตี้อยู่บ้างครับยังไงเราก็ยังมีสไตล์ของเราแต่ว่าในเรื่องของการทำบุญเนี่ย มันก็ ต้องมีบ้างเพราะว่าเรามีกลุ่มคนก็คือแฟนคลับซึ่งเขาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยอยู่กันได้เยอะอย่างเงี้ยแล้วเวลาแบบ นึกอะไรไม่ออกก็เฮ้ยเราทำบุญกันเถอะ แล้วมันก็เหมือนกับว่าพอมันทำบุญมันก็ดีอ่ะมันได้เจอกันได้คุยกันได้ แชร์ความคิดว่าจะไปทำอะไรกันดีอะไรเงี้ย
ก็เป็นคนชอบทำบุญ
สนุกครับชอบครับเด็กอีสานชอบทำบุญทุกคนนะเพราะว่ามันเราเกิดจาก บ้านปู่บ้านยายอย่างเงี้ยก็จะแบบติดวัดอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมก็โดนปลุกแต่เช้าแบบเดินตามคุณยายไปใส่บาตรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับว่าเราก็คงปลูกฝังเรามาอะไรเงี้ยตั้งแต่เด็ก
ใจดีเนาะ
เด็กอีสานใจดีครับ
ค่ะพี่เวียคะล่าสุดมีหมอดูทักมาว่าเราแบบพระเอกอักษรวอกำลังแบบว่าจะมีเกณฑ์ประสบอุบัติเหตุเพราะขับมอเตอร์ไซค์
จะเกิดอุบัติเหตุร้ายแรง
ก็จริงๆก็ประสบไปแล้วนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแต่ว่าไม่ได้เป็นอะไรมากครับแบบ feel ว่าแบบ ลื่นๆอะไรเงี้ย ขี่รถมอเตอร์ไซค์เล็กอ่ะ ไปจ่ายตลาดแถวแถวบ้านแล้ว
อืมปีนี้เรากลัวไหม
แล้วเป็นไรมากไหมคะ
จริงๆผมไม่ค่อยห่วงเรื่องอุบัติเหตุ ผมจะห่วงเรื่องอารมณ์ร้อนมากกว่าเพราะอุบัติเหตุมันขึ้น มันจะเป็นกับสติเราล้วนๆแต่เรื่องอารมณ์อะไรเงี้ยค่อนข้างเป็นห่วงเพราะมีคนทักเยอะว่าปีนี้ เวียจะแบบเป็นคนอารมณ์ร้อนแล้วก็ต้องมีคนคอยแบบ อยู่ใกล้ๆแบบคอยแบบเหมือนดับไฟอะไรเงี้ยทำธุรกิจอะไรเงี้ย
ปีนี้แหละคนปีชงพี่เวียชงไหมคะ
ผมชงครับแต่ว่าผมชงนิดหน่อย
ต้องไปแก้ดวงเสริมดวงที่ไหนไหมคะพี่
ไม่ก็ทำบุญนี่แหละ
เราเป็นเชื่อคนเชื่อเรื่องนี้มากแค่ไหน
ชิวๆแล้วก็ เราเกิดวันพฤหัสเราเกิดวันครูก็ถือว่าโชคดี ขอบคุณแม่ที่ เอาออกวันนั้น
จริงๆมีหวั่นมีกลัวไหมพอคนทักอุบัติเหตุอย่างนี้
ไม่ บ่อยฮะ อุบัติ ไม่กลัวครับไม่กลัวอุบัติเหตุไม่กลัว ไปนะครับ
เขาบอกว่ามันจะไม่คาดคิดสำหรับปีนี้อะไรอย่างเงี้ยเราแอบระวัง
ชิลครับคือทุกอย่างมันอยู่ที่สติ จริงๆเพราะว่าผมขี่มอเตอร์ไซค์หรือว่าขับรถยนต์เนี่ย ผมนี่ขี่โคตรดีอ่ะ คือแบบชุดเชิ้ตนี่แบบร้อนก็เอาอ่ะ แบบ
เดินทางถ่ายละครนี่แบบ ระวัง
เรามีคนขับรถไง เราก็บอกเฮ้ยอ้อนชื่ออ้อนอ้อนขับดีๆนะค่อยๆไปไม่ต้องรีบเดี๋ยวกองเขาโทรตามเองแหละ
นี้ไม่จำเป็นต้องเบรกทริปอะไรต่างจังหวัดอะไรเงี้ย
เพิ่งกลับมาเองเนี่ยนี่เพิ่งกลับมาเองเนี่ยเพิ่งไปทริปมา
แล้วงานต่างจังหวัดอย่างนี้เราต้องระวัง
กลัวเรื่องหมอดูทักเรื่องอุบัติเหตุแต่กลัวเรื่องธุรกิจมากกว่า
กลัวเรื่องการทำธุรกิจกลัวเรื่องอารมณ์ร้อนเพราะว่า มันเป็นคนอารมณ์ร้อนอยู่แล้ว
ตอนที่เขาบอกว่าจะให้จะต้องมีคนคอยเตือนสติตอนนี้มียัง
ใช่มีสิครับก็เป็นคุณพ่อคุณแม่ ทำไมคะ
เรื่องหัวใจว่าไงบ้างคะพี่เวีย
ชิวๆเรื่อยๆเรื่องหัวใจสบาย
วาเลนไทน์ยังไงคะวาเลนไทน์
วาเลนไทน์ครับเป็นวาเลนไทน์ที่ทำงานทั้งวันเลย ไปกับน้องมินไปเปิดตัว งานหมู่บ้านแล้วก็กลับมาตอนเย็นก็ไปงานอีก
พี่เวียคะ
ได้ดอกไม้จากแฟนคลับ
พี่เวียคะล่าสุดก็มีหมอดูทักมาอีกว่าถ้าเกิดเราแบบ
อีกแล้วเหรอ
ถ้าปีนี้เราไม่แบบเราแบบไม่เปิดตัวแฟนเนี่ยเราก็จะแบบมีเกณฑ์ที่จะต้องเลิกกันเลย
ถ้าไม่เปิดตัวแฟนมีกันจะเลิกกัน โหตายแล้วเอาไงดีเนี่ย ก็ผมเฉยๆฮะฟังหูไว้หูอะไรเงี้ยเพราะไม่ค่อยเป็นคนไม่ค่อยได้ดูดวงนะกลัวดูแล้วแบบ คือแบบฟีลว่าไปดูแล้วแบบกลัวแบบระวังตัวเกินเหตุอะไรเงี้ยก็แต่ก็ดีครับ ก็ฟังหูไว้หูแต่ว่าผมไม่ซีเรียสนะเรื่องแบบเรื่องความรักหรือว่าเรื่องอุบัติเหตุหรือว่าเรื่องธุรกิจอะ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวเราล้วนๆน่ะถ้าเรามีสติในการทำงานเรา ควบคุมได้อะผมว่ามันน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะ
มีคนทักเรื่องรักบ่อยไหมคะ
ไม่มีครับมีแต่ทักเรื่องแบบช่วงนี้หน้าเด็กลงอะไรเงี้ย
จริงๆเราเชื่อเรื่องของหมอดูไหม
อะไรนะ
เชื่อเรื่องของหมอดูไหม
เออ ไม่ใช่ไม่เชื่อนะ คือเพื่อนก็เป็นหมอดูเหมือนกันแต่ว่าไม่ชอบดู
โดนทักบ่อยต้องไปดูดวงส่วนตัวไหมพี่
ไม่
ไม่เอา
ไม่ดู
ไม่ดูเนาะ
กลัว
พี่เวียค่ะ มันเรามีชื่อติด1 ใน 10นักบิดที่มีคนอยากซ้อนท้ายเรามากที่สุด
เหรอมาสิ แต่เบาะผมซ้อนไม่ได้นะสิตอนเนี้ยใส่ตะแกรงไปแล้ว ก็ดีครับ ก็ถ้าไม่กลัวล้มอะฮะมาซ้อนได้เลย
ไม่กลัวสาวเบลล่าเขาจะห่วงเหรอพี่เบาะนี่ของเขานะอะไร
เหรอก็เปลี่ยนเบาะสิครับ เบาะมันถอดเปลี่ยนง่ายจะตาย ไม่ฮะก็ ส่วนใหญ่แล้วเวลามีคนซ้อนเนี่ยจะขี่ไม่ดี จะเกรงเพราะว่า เป็นห่วงคนอื่นใช่ ขี่คนเดียวสบายใจกว่าครับ ประทับใจครับ1 ใน 10มีใครครับมีใครบ้างฮะ เดี๋ยวก็ว่าฮะ1 ใน 10ก็ดีใจแล้วครับ